ជះមានបារមីនមោតស្សៈភគវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈនមោតស្សៈភគវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈនមោតស្សៈភគវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈ
แล้วเวลาต่อมา
เออกระทาที่เขาท่องเมื่อกี้นี้มันกระทาอะไรวะ
คาถาป้องกันตัวเพ่
ล่ะกูว่าไม่น่าใช่ละมั้ง
แล้วพี่เหมียวคิดว่านี่คนเมื่อกี้เขาท่องคาถาอะไรเพ่
เออส่งไส้น่าจะเป็นกระทาให้ตัว
ใช่เลยเพ่
มึงก็ดูสภาพดิให้เกี้ยงอะไรมึง
สถานการณ์ทหารเขมรในช่วงนี้หลังจากที่ทำการรบกัน สี่ห้า วันแล้วนะเราทหารเขมรที่อยู่ตามชายแดนแนวหน้าในช่วงนี้ก็ออกอาการจะร้อนๆหน่อยนะ เพราะว่าเพื่อนบางคนที่มาด้วยกันตอนนี้เพื่อนของพวกเขานั้นก็ทำการย้ายเซิร์ฟกลับบ้านเก่าไปแล้วนะ จากมาหนึ่งร้อยคนก็เหลือประมาณห้าสิบคนจากห้าสิบคนก็เหลือไม่กี่คน เหล่าเพื่อนๆเขานั้นก็ทยอยกลับดาวเขมรกันแล้วคนที่กลับดาวเขมรบางคนนั้นก็ยังมาหลอกหลอน คือตอนนี้พวกเหล่าแนวหน้าทหารเขมรนั้นที่ได้กลับบ้านกันก็ต่างก็บอกกันว่าพอตกตอนกลางคืนพวกเขานั้นก็จะเห็นเพื่อนของเขาเดินอยู่ในค่ายแล้วก็มาประจำที่บังเกอร์แล้วพวกเขานั้นก็ประทับปืนรอทหารไทยบุกแต่ที่หลอนไปฝันนั้นก็คือพวกทหารเหล่านั้นได้ตุยไปหมดแล้วนะ หรือว่านี่ก็คือการตุยแบบไม่รู้ตัวนั่นเอง มันก็เลยทำให้ทหารเขมรที่ประจำแนวหน้าในตอนนี้ต้องมานั่งระแวงว่าทหารไทยนั้นจะบุกมาเมื่อไหร่อย่างที่สองก็คือต้องมานั่งระแวงเครื่องบินรบของประเทศไทยอีกและอย่างที่สามก็คือพอตกตอนกลางคืนต้องมานั่งระแวงผีพวกเดียวกันอีกบ้าบอจริงเชียว
โอ้โหขนาดอมพระแล้วนะนะยังโดนผีหลอกอีก
พี่เหมียวเพ่สองคิดว่าพวกเขาน่าจะร้อนเองมากฝ่านี่
ร้อนยังไงวะ
บางคนนะเพ่เจอเพื่อนตุยต่อหน้าเลยนี่เขาอาจจะเก็บไปร้อนก็ได้เพ่ แบบทหารเขมรคนนี้นี่ที่ไปพบเจอนอนร้อนอยู่ในคูเรตส่วนภาพก็ให้ดูไม่ได้นี่ที่ช่องบิน แล้วก็มีคนมาช่วยพอฟื้นมาได้เออรับประทานเลยนี่
เออเราเพื่อนๆเข้าไปได้หมดวะ
ไปดาวเขมรหมดแล้วเพ่ เร็วที่เขานั้นรอดจากทหารไทยมาได้นี่เพราะเขาสลบไปในคูเลตเพ่
เฮ้ยมันรอดมาได้ไงวะ
พี่เหมียวพูดอะไรเพ่
อ๋อค่อยๆรักษาโรคเออเออแบบเนี้ยเดี๋ยวก็หายแบบบือ
ทำให้ทหารแนวหน้าของเขมรในช่วงนี้มันขาดแคลนซะเหลือเกินเพราะทหารเขมรแนวหน้าส่วนใหญ่นั้นกับดาวเขมรไปหมดแล้ว ส่วนพวกที่อยู่แนวหน้าก็ต้องอยู่แบบหลบๆซ่อนๆกลายเป็นมนุษย์ถ้ำเขมรโบราณไปแล้วนะ
เออเราพวกเขานั้นได้กินอาหารดีๆบ้างหรือเปล่าวะนะ
น่าจะกินตามมีตามเกิดเพ่
ว่าแย่จัง
แย่จังอะไรเพ่
อย่างงี้ปุ้ยของเราก็มีสารอาหารไม่ครบสิวะ เฮ้ยปุ้ยไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานบ้าเบอ
พอทหารเขมรในสนามรบแนวหน้านั้นมีน้อยซะเหลือเกินพวกเขานั้นก็ต้องหากำลังเสริมแล้วหนึ่งในหน่วยที่ถูกเลือกให้เป็นกำลังเสริมนั้นก็คือหน่วยหน่วยทหารเคลื่อนที่เร็วที่เจ็ดนั่นเองผู้ที่เป็นผบ.นั่นก็คือ พลตรีดวงสำเนียงผู้ที่เป็นถึงระดับผบ.พลหน่วยเคลื่อนที่เร็วที่เจ็ดแห่งกองทัพกัมพูเชีย แล้วคำถามก็คือทำไมระดับนายทหารผู้ที่เป็นถึงระดับหนึ่งในทหารเอกของหุนหุนตั้งแต่โบราณกาลสมัยเขมรแดงถึงต้องทอมาถึงแนวหน้าเพื่อบัญชาการรบเองทำไมถึงไม่สั่งนายพันนายร้อยมาแล้วตัวเขานั้นนั่งตากแอร์เย็นๆอยู่ที่ค่ายใหญ่ก็ดีอยู่แล้ว
เออใช่ทำไมคนแบบนี้ถึงมาออกหน้าเองวะเนี่ย
จากที่ช่องของเรานั้นได้ฟังการเมาท์มอยขแมเขาพูดกันนะนะเขาก็บอกประมาณว่าฝันและกำลังใจทหารเขมรแนวหน้านั้นเสียฝันอย่างหนักเลยแล้วทหารเขมรที่ได้รับคำสั่งไปที่แนวหน้านั้นก็ไม่ค่อยอยากไปนะทั้งไปเสริมกำลังและก็ไปสับเปลี่ยนกำลังพลนะนะให้ทหารเขมรที่อยู่แนวหน้านั้นมาพักบ้างมันก็เลยทำให้นายพลท่านนี้ต้องออกหน้าเองนะเพื่อเป็นมิ่งฝันกำลังใจให้กับทหารเขมรแนวหน้าด้วยนะ แล้วก็ไปร่วมรบด้วยมันก็เลยทำให้เขานั้นเป็นแบบนี้
แท้แด
มันก็เลยทำให้เขานั้นตุยไปอะนะ แล้วก็ทำให้เขานั้นไปบัญชาการที่ดาวเขมรต่อไป
เฮ้ยถ้าทหารไทยยศระดับนายพลโดนอะไรแบบนี้พวกคนเขมรเขาคงจะค้ำกันใหญ่เลยนะนะ
เดี๋ยวระดับนายพลประเทศเขมรตุยแบบนี้นี่พี่เหมียวไม่ขำเลยเพ่
ค้ำเด้รออะไร
เอ้าเราเมื่อกี้จะพูดทำเพื่อนี่ ตอนแรกพอข่าวนี้ได้ออกมาคนเขมรก็ไม่เชื่อนะแล้วก็โทษประเทศไทยเหมือนเดิมบอกว่าประเทศไทยนั้นปั่นข่าวบ้างใส่ร้ายคนเขมรบ้างคนเป็นถึงระดับนายพลเขมรนั้นจะตุยได้อย่างไร
เอ้าเข้าเป็นถึงนายพลเขมรเขาไม่ใช่คนเลยวะ พวกคนเขมรเขาคิดว่าเป็นระดับนายพลเขมรเขาจะมีห้าชีวิตหรือไงวะเบ้อเบ้อ
ต่อมาทางโฆษกกองทัพบกเขมรนั้นจึงต้องออกมาบอกว่าในพลของพวกเขานั้นได้ตุยจริงๆคนเขมรก็เลยเชื่อนะโดยรูปนี้ก็เป็นรูปภารเมียของหุ่นมาเน็ตเน็ตที่ไปกราบศพในงานด้วยนะ
เฮ้ยชาติหน้าชั้นใดเกิดมาเป็นพ่อบอมาแก้มือกับประเทศไทยไม่เด้อสาธุ
แล้วต่อมาทางหุนหุนนั้นก็ได้ส่งผู้บัญชาการรบมือฉมังเป็นถึงผู้บัญชาการรบในตำนาน
ใครอีกวะ
เขานั้นก็คือ พลจัตวาซีอุยขแมนั่นเอง
เอ๋ยซ่องมึงว่าเขาทอดหรือยังว่าวันเนี้ย มึงไปซื้อเหล้าให้เข้าสักโบกสองโบกเด้ทรงเนี้ยยังไม่สร้างเชื่อกูเด้
พี่เหมียวเพ่นายพลจัตวายิ้มแล้วนี่
เห็นไหมกูบอกแล้วทรงเนี้ยต้องโดนสักโบกสองโบกตาสว่างเดินปล้ออะไรมึง
ถึงระดับนายพลขแมทรงแบบนี้เขานั้นก็เคยแสดงหนังมาแล้ว
ฮะแสดงหนังเรื่องอะไรวะ
เรื่องนี้เลยอ่ะ เขาตื่นมาจากหลุมจังสี่พระมันต้องถอน The Mummy Cambodia นั่นเอง
ไปใช่ให้พระบิดามึงดูเถอะแบบเบอ
ต่อมาทางเรานั้นก็จะมาอัปเดตสถานการณ์ในตอนนี้นะโดยล่าสุดทางคนเขมรนั้นก็ได้บอกว่าทางประเทศไทยนั้นได้เล่นสงครามเคมีแล้วนะ
ฮะ
โดยสื่อเขมรหลายที่นั้นก็ลงข่าวเหมือนกันว่าทางทหารไทยนั้นเล่นสกปรกโดยการใช้เครื่องบินโปรยสารเคมีในเขตเขมรของเรา
สารเคมี พอง
ต่อมาเจ๊โฆษกเขมรก็ได้แถลงการว่าทางประเทศไทยนั้นได้เล่นสกปรกนู่นนี่นั่นโดยการใช้สงครามเคมีซึ่งผิดหลักสักกระเบืออะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ออกมาเตือนประชาชนว่าอย่าสูดดมควันเหล่านี้เพราะมันเป็นอันตรายต่อชีวิตแล้วก็อย่าดื่มน้ำที่ปนเปื้อนสารเคมีคือแบบว่าการแถลงการครั้งนี้เป็นตุเป็นตะกันเลยทีเดียว
แม่เรื่องตอแหลไว้ใจเขมรจริงๆ เออถ้าช่องเราขึ้นประกาศเจคนเนี้ยเปลี่ยนรูปได้ไหม
เอารูปไหนเพ่
รูปนี้เลย
ใครเพ่
เอาเห็นเข้าแบบนี้เมื่อก่อนนั้นเขาเคยเป็นนักร้องเคป๊อปนะมึง
เคป๊อปที่แปลว่า Korea pop เหรอเพ่
เฮ้เคขแมป๊อป
แบบไหนเพ่
แบบนี้เลย เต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 เมียงพระเอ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 ขเมรมันบา เอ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 พวกกูไม่เต็ม
เอ้าทำไมพี่เหมียวไม่เปิดเพลงเขาเหรอเพ่
มึงเชื่อไหมเขมรเขาก๊อปเพลงเกาหลีมาแต่เพลงนี้มีลิขสิทธิ์ใช่แบบเบอ
โอ้โหเมื่อก่อนเต้นอย่างผิวเลยนี่เต้นอย่างไรให้เป็นโฆษกกองทัพบกเขมรนี่
ฮ่าคนบ้าเป็นอะไรก็ได้ในประเทศนี้
แล้วต่อมาในเรื่องที่เขมรกล่าวหากองทัพของประเทศไทยว่าใช้สารเคมีโจมตีกองทัพเขมรกองทัพบกประเทศไทยจึงต้องออกมาตอบโต้กับเรื่องปยออะไรแบบนี้นะ ว่ากองทัพบกของเรานั้นยืนยันไม่มีการใช้อาวุธเคมีอย่างแน่นอน บางทีบางครั้งก็สงสารกองทัพบกเหมือนกันนะนะที่จะต้องมาตอบโต้เรื่องอะไรแบบนี้ปยอจริงๆ แล้วล่าสุดนายภูมิธรรมนั้นที่เป็นตัวแทนของประเทศไทยไปเจรจา ก็ถึงประเทศมาเลเซียแล้วนะ ต่อมาฮุนมาเน็ตเน็ตตัวแทนของประเทศกัมพูชาก็ถึงแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาดูว่างานนี้จะจบอย่างไร จะเจรจาได้หรือไม่ พวกเรานั้นก็ติดตามกันต่อไปนะครับ
ถ้าคำใดที่พูดไม่ชัดออกเสียงไม่ถูกต้องก็ขอโทษด้วยละกัน เป็นว่าประเทศไทย เดี๋ยวแดด เดี๋ยวฝน เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวแดด อะไรก็ไม่รู้ ชาวช่องทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อ อี พี นี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ เมียงประ